สวัสดีครับ ผมชื่อนายนะครับ วันนี้เราจะพามาชมรถยนต์ FORD RANGER ต้องยอมรับว่า FORD RANGER เป็นกระบะที่ร้อนแรงค่ายหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ ยึดยอดขายอันดับ สาม อย่างเหนียวแน่นนะครับ เป็นรองเพียง อีซูซุและโตโยต้าเท่านั้นนะครับ กระบะ Ford มาสร้างมาตรฐานสูงให้ระบบความปลอดภัยของรถกระบะเมืองไทย ยกระดับความปลอดภัยให้กระบะเมืองไทยสูงขึ้นอีกนะครับ ทุกค่ายตาม FORD RANGER หมดนะครับ ในเรื่องความปลอดภัย ความปลอดภัยที่ FORD RANGER ให้มานะครับ ก็มีหลายอย่างครับ และความสะดวกสบายด้วย อย่างแรกหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ให้ทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นเทอร์โบเดี่ยว ขนาดหน้าจอ สิบสอง นิ้วให้เทอร์โบคู่ทุกรุ่นเหมือนกันครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติก็ให้ทุกรุ่นเหมือนกัน ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าก็ให้ทุกรุ่นเหมือนกันครับ ให้แต่ตัวเดียวยันตัวท็อปเลย และ FORD RANGER เป็นเพียงรุ่นเดียวที่สามารถจ่ายเงินและเพิ่มออปชันได้ เพิ่มออปชันได้เฉพาะรุ่น Sport และรุ่น Wildtrak เทอร์โบเดี่ยวนะครับ และสามารถเพิ่มออปชันอะไรได้บ้างนะครับ ไปเริ่มรับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มรุ่น Sport กันก่อนนะครับ รุ่น Sport สามารถเพิ่มออปชันได้ดังนี้นะครับ อย่างแรกคือเซ็นเซอร์หน้า อย่างที่สองคือเซ็นเซอร์หลังนะครับ อย่างที่สามคือระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะหรือว่า Auto High Beam นะครับ อย่างต่อไประบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะครับ อย่างต่อไปคือระบบเตือนการชนด้านหน้า และอย่างสุดท้ายนะครับ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น Sport และรุ่น Wildtrak เทอร์โบเดี่ยวเพิ่มอะไรได้บ้างครับ ไปเริ่มรับชมกันเลยครับ อย่างแรกที่ Wildtrak เทอร์โบเดี่ยวเพิ่มเติมออปชันได้คือเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ อย่างที่สองระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อม Stop and Go นะครับ เรียกง่ายๆว่า Adaptive Cruise Control นั่นเองครับ อย่างต่อไปคือระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ หรือว่า Auto High Beam ระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับนะครับรถในจุดบอด และระบบตรวจจับขณะรถออกจากช่องจอดนะครับ กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลังนะครับ และระบบสุดท้ายคือระบบการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะนะครับ นี่คือระบบแพ็กเกจ A และแพ็กเกจ B ที่อยู่ในตัว Sport และตัว Wildtrak นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ